หรอยไม่หรอยไม่รู้นะคะ เกี๊ยวผัดผักกวางตุ้งอะนะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เสร็จแล้วนะคะ เกี๊ยวผัดผักกวางตุ้งใส่กุ้ง ยังอยู่ในตู้เย็น ไม่เคยกินอยู่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ กำลังจะเสร็จ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ล้างกับจานเลยกินข้าว เสร็จแล้วนะคะ เกี๊ยวผัดผักกวางตุ้ง หาย หาย